Chevrolet Captiva นะครับ เป็นรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งนะครับ สองจุดศูนย์ LSX เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขับเคลื่อน สอง ล้อ ท่านใดนะครับ ที่กำลังหารถ เอส ยู วี ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งแล้วอยากได้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ วันนี้ผมมีมานำเสนอว่าในราคาที่สุดว้าว ราคาเราขายอยู่จัดโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้ก็คือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเอง ส่วนรายละเอียดนะครับจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลย พามาชมนะครับรถยนต์เข้าใหม่นะครับของทางร้านหนึ่งคันนะครับเป็นรถ Chevrolet Captiva นะครับเป็นรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งนะครับแล้วก็คันที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับจะเป็นรถ Captiva สองจุดศูนย์ LSX ก็คือรุ่นย่อยของเขานั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขับเคลื่อนสองล้อนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดนะครับที่กำลังหารถ เอส ยู วี ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งแล้วอยากได้เป็นเครื่องดีเซลนะครับวันนี้ผมมีมานำเสนอให้นะครับต้องบอกว่าในราคาที่สุดว้าว Captiva ซี หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับเป็นหน้าใหม่ละ แล้วก็ที่สำคัญเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ก็คือเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแล้วก็เป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อซึ่งดูแลได้ไม่ได้ยากนะราคาเราขายอยู่จัดโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้ก็คือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านกำลัง เป็นคนหนึ่งที่กำลังหารถแนวนี้ไว้ใช้งานแล้วหารถที่มันอยู่ใน budget ประมาณสักไม่เกิน สองแสน หรือ สองแสน กว่าบาทคันนี้เอาไว้เปรียบเทียบเพื่อประกอบการตัดสินใจดูส่วนรายละเอียดนะครับจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลย ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตให้ชมสภาพของ detail ของพวกสีรถก่อนนะครับ ตากล้องเก็บภาพให้ดูนะครับว่าสภาพโดยรวมรอบคันของรถเนี่ยนะครับสภาพสีเนี่ย ถือว่า ตอนนี้เรียบร้อยเลยนะครับสีสภาพสีเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถามว่าสีเดิมไหมนะครับบางคนชอบถามว่าสีเดิมไหมไม่ต้องห่วงนะครับสีเดิมคือหมายความว่าผมขออธิบายแบบนี้ สีน้ำตาลอ่ะเป็นสีเดิมสีนี้จากโรงงานสีนี้เลยนะครับแต่ถามว่ามีการเก็บสีมาบ้างไหมมีการเก็บสีมาบ้างอยู่แล้วนะครับบางชิ้นเป็นผ่านการใช้งานมามันมีการร่องรอยการเก็บทำสีฝากระโปรงบางโคลนอะไรพวกนี้มันมีมาอยู่แล้วนะครับกันชนหน้ากันชนท้ายพวกนี้มีรอยเก็บสีมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็แต่ถามว่าเรื่องชนหนักมีไหมต้องการันตีให้แบบนี้นะครับ เราการันตีให้นะครับว่าไม่มีการชนหนักไม่มีการพลิกคว่ำไม่มีการตัดต่อนะครับไม่มีน้ำท่วมนะครับแล้วก็รถโอนได้ทุกขนส่งทั่วประเทศไทยนะครับรถคันนี้ก็คือจะเป็นรถ Captiva จดทะเบียนปี สองพันสิบสองโมเดลคริสต์ศักราช สองพันสิบเอ็ด นะครับเป็นรถสองเจ้าของนะครับราคานี้เป็นรถประมูลจากสถาบันการเงินไฟแนนซ์มานั่นเองอ่ะสภาพสีนะครับโดยรวมเราดูแบบนี้สวยเลยนะครับแต่มันมีเขาเรียกว่าสีมันเป็นสีสองหน้าถ้ามันโดนหน้าแดดกับหน้าร่มหน้าที่มันเงาในร่มมืดกับหน้าที่มันสว่างโดนออกแดดอ่ะมันจะมีบางชิ้นที่มันสีมันเพี้ยนอยู่นะครับแต่เราอยู่ในร่มเนี่ยมันจะดูมุมประมาณนี้ โอเคไม่ได้มีเพี้ยนอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดมุมย้อนแสงอะไรพวกนี้มันจะมีบางชิ้นที่มันเพี้ยนอยู่นะครับอันนี้เราก็ แจ้งให้ทราบไว้ท่านใดที่กำลังหารุ่นนี้อยู่แล้วผมว่าเรื่องสีเพี้ยนอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับอย่าไปซีเรียสซีเรียสได้ว่า เราได้รถยนต์เนี่ยมูลค่าตอนป้ายแดงตอนนั้นที่เขาขายเนี่ย ล้านสามแปดนะครับวันนี้เราขายแค่หนึ่งเก้าเก้ามันถูกลงมามากนะครับและที่สำคัญคือมันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับถ้าราคานี้ส่วนใหญ่ที่เปิดในอินเทอร์เน็ตหรือเทียบกันต่างๆนะครับก็จะเห็นว่าราคาแสนกว่าบาทพวกเนี้ยราคามันชนเข้าตัว สี่ร้อย เลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็หรือเป็นเครื่องยนต์เบนซินที่เป็นโฉม ซี หนึ่งสี่ศูนย์ ด้วยนะครับ ราคานี้เราจัดโปรเข้าไปชนราคากันเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่มีความประสงค์จะใช้รถแนวนี้แล้วต้องการหาเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ วันนี้ลองเอาคันนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจดูนะพวกยางเยิงต่างๆนะครับ ยางนะครับเป็นโอตานินะครับปี สองพันยี่สิบสอง ดอกยางก็ยังโหใช้ได้อีกหลายหมื่นโลนะครับสบายทั้งสี่เส้นนะครับยี่ห้อเดียวกันชุดเดียวกันโอตานิทั้งสี่เส้นนะครับสภาพไม่ใช่ว่าปียี่สิบสองแล้วมันหมดสภาพนะครับดอกยางสภาพก็ยังคงเรียบร้อยอยู่นะครับแล้วก็มาดูพวกภาษี กุมภาหกเจ็ดนะครับยังใช้ได้อยู่ประมาณสักเดือนหนึ่ง วิ่งมาหนึ่งแสนเองหนึ่งแสนกับเจ็ดร้อยกว่ากิโลเองนะแล้วก็สภาพของเบาะนะครับก็จะมี ถลอกบ้างนะครับตามการใช้งานถลอกนิดหน่อยนะครับอ่ะมาดูเบาะหลังต่างๆดูบ้าง นะครับก็สภาพยังคงเรียบร้อยอยู่นะครับและที่สำคัญนี่มันเป็นเบาะเจ็ดที่นั่งนะครับ ไม่มีหรอกนะราคานะหนึ่งเก้าเก้าแล้วสเปค ขนาดนี้นะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยถ้าเป็นถ้าหาได้ส่วนใหญ่แสนเก้าเก้าก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน นะครับเป็นเบาะหนังนะครับเจ็ดที่นั่งแล้วก็ขนของได้เวลาที่เราพับเก็บไปก็จะเรียบแบบนี้เลย ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องมือ ต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะไหนๆเราก็เปิดฝาท้ายขึ้นมาดูแล้วเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับดูให้ดูนะครับพวกน็อตเนี่ยเห็นไหม น็อตบานพับฝาท้ายเนี่ยยังเป็นฝาท้ายเดิมจากโรงงานไม่มีเกินไม่มีการรอยขยับถอด ล้างน้ำฝนซ้ายและขวานะครับก็เป็นล้างน้ำฝนเดิมนะครับไม่ได้มีการซ่อมนะครับเพราะฉะนั้นสีมันมีเก็บแต่ภายนอก แต่โครงสร้างด้านในเนี่ยมันเดิมโรงงานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการเก็บสีอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่ามีมีไปอยู่แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับแต่ไม่มีการชนเข้าโครงสร้างหลักพวกนี้นะครับแค่เก็บสีริ้วรอยต่างๆตามการใช้งานนะครับ เบาะเวลาที่จะเข้าข้างหลังก็พับ ลงมันจะกระดกแบบนี้แล้วก็ ขึ้นไปนั่งหลังนะครับได้ อ่ะนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับก็สตาร์ทมาเสร็จแล้วเนี่ยถามว่ายังเครื่องเล่นเกียร์เนี่ยอยู่ในระดับที่ใช้งานได้นะครับไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาหรือมันทรุดอะไรขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าใช้งานต่อได้เลยนะครับแล้วก็ แอร์นะครับก็นะครับปกติ รถในหนึ่งคันในราคาเนี่ยนะครับมันต้องมีเก็บอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังแบบนี้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับที่ท่านใดที่สนใจนะครับสิ่งที่ต้องไปเก็บงานต่อนะครับก็จะมีหนึ่งนะครับครีบแอร์ช่องนี้นะครับไม่มีขายนะครับมันมีขายอยู่นะครับแต่เราแจ้งให้ท่านทราบก่อนนะครับว่าอาจจะต้องมีไปเก็บครีบแอร์ตรงนี้นะครับน่าจะไม่ถึงพันบาทนะครับมันจะเป็นมิวสองขายอยู่นะครับครีบแอร์แต่ถ้ามันหลุดไปสอง ถ้าเราไปถ่ายน้ำมันเครื่องซะก็ใช้งานได้เลยนะครับสามผ้าหลังคานะครับมันในสภาพที่ มันกำลังจะล้านะครับแล้วมันกำลังจะร่วงลงมาครับอันนี้ก็ประมาณงบประมาณในการเก็บงานคันนี้นะครับสำหรับค่าหลังคาก็น่าจะสักประมาณ ไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับจุดที่ต้องแจ้งนะครับก็คือไฟ P นะครับไฟ P มันโชว์คำว่าไฟ P มันโชว์ตรงนี้นะครับมันคือเซ็นเซอร์นะครับมันจะมีเซ็นเซอร์บางตัวนะครับเดี๋ยวต้องไปเช็คนะครับความหมายคือเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ Parktronic มันมีบางตัวที่มันเสียนะครับก็ มันสามารถเปลี่ยนเช็คแล้วเปลี่ยนได้ทีละเป็นตัวตัวไปได้นะครับอันนี้ก็ไม่กี่ตังค์นะครับก็จะมีจุดที่ต้องเก็บงานก็แจ้งให้ทราบนะครับแล้วก็มีสลิงเบาะ ตรงนี้นะครับหลังฝั่งนี้นะครับที่มันพับไม่ได้แต่ฝั่งนี้มันพับได้ปกตินะครับ ก็นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เก็บงานประมาณนี้นะครับแล้วก็ได้รถนะครับในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไปใช้นะครับแต่เป็นเรื่องปกตินะครับของการซื้อรถมือสองมาสักหนึ่งคันนะครับถามว่าเอาไปดูแลอะไรต่อบ้างเราก็ โฟกัสแล้วก็ชี้ให้ประมาณนี้นะครับที่ท่านต้องไปดูต่อนะครับโอเคสนใจแล้วนะครับราคาหนึ่งเก้าเก้าเราขายเฉพาะเงินสดนะครับรับได้เรียบร้อยแล้วอยากจะฝากให้ทางร้านช่วย เก็บงานให้นะครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเราทีมงานสรุปค่าใช้จ่ายแล้วก็บอกไปว่าประมาณเท่าไหร่น้ำมันเครื่องก็แล้วแต่เกรดน้ำมันเครื่องที่ใช้นะครับประมาณนี้นะครับเผื่อท่านสนใจแล้วไม่มีอู่ทำดูแลให้ได้เรามีบริการเรามีร้านแนะนำได้นะครับผมนะ มาดูเครื่องกันต่อนิดนึงอ่ะมาดูน็อตฝากระโปรงนะครับให้ดูนะครับมันคงเป็นน็อต เดิมจากโรงงานทั้งซ้ายและขวาฝากระโปรงก็จะเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับซีลตะเข็บต่างๆนะครับก็เป็น original แบบเดิมนะครับยิ่งโดยเฉพาะพวก แก้มนะครับก็ไม่มีรอยขยับเลยนะ body เดิมเลยสำหรับคันนี้นะครับคันหน้านะครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ ค่อนข้างครบเลยสำหรับนะครับท่านใดนะครับที่รับเงื่อนไขรายละเอียด ที่แจ้งให้สักครู่นี้ทราบนะครับรับได้นะครับไม่มีปัญหานะครับก็ มาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับมาทดลองขับดูก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับราคาที่เราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเราขายเฉพาะเงินสดนะครับเพราะเนื่องจากว่าพอเรามันเป็นปีใหม่เนี่ย สถาบันการเงินเขาจะไม่ได้รับ รถรุ่นนี้แล้วนะครับเราจำเป็นจะต้องขายเงินสดนะครับเพราะฉะนั้นก็มันจะมีจุดนิดนึงที่ต้องทราบก็คือมีเก็บงานประมาณ สามสี่ อย่างนะครับแล้วก็คันนี้หนึ่งเก้าเก้าเราขายเงินสดนะครับประมาณนี้นะครับมันจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับก็อย่างที่แจ้งให้ทราบเมื่อสักครู่นี้เรื่องของ body ต่างๆนะครับช่วงล่างต่างๆก็ขับขี่ได้ปกติครับถ้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะมาทดลองขับรถนะครับรถนะครับจอดอยู่ที่ร้านของเราร้านของเรา อยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าซอยสามสิบเก้านะครับเข้าซอยมาประมาณสักสิบห้าเมตรร้านจะอยู่ทางด้านขวามือหาไม่ยากนะครับหรือจะ search จาก Google Map ก็ได้นะครับพิมพ์ว่า สามสิบสอง Auto Car ก็ได้นะครับแล้วก็กดนำทางแบบนี้เลยนะครับหรือถ้าอยากใจร้อนอยากจะโทรถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรได้ที่เบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า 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 เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หก สองนะครับหรือไม่อยากโทรอยากจะแค่ add ไลน์ก็ add ไลน์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ตามนี้นะครับ ที ที สามสอง เอฟ ซี นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็ทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์ติดตามจนจนจบคลิปนะครับสวัสดีครับ